ค่ะก็ชื่อซาร่าสิริสุวรรณนะคะ อยากจะ มาขอบคุณพระเจ้าค่ะ สิ่งที่ตอนแรกแองจี้ทักมาบอกว่าให้พี่เป็นคำพยาน เราก็นั่งคิดว่าเราจะพูดเรื่องอะไรดีอะไรเงี้ย แต่ขอบคุณพระเจ้าที่อยู่ๆพระเจ้าก็เหมือน ทำสิ่งที่เราก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็พระเจ้าก็ไปเคลื่อนใจ คุณป้าเจ้าของบ้านนะคะว่า แกจะตัด ต้นข้างหน้าออกให้หมดเลย เพื่อที่จะได้มองเห็นร้าน เราก็ไม่ได้พูดอะไร เราก็นั่งฟังนิ่งๆ เสร็จแกก็พูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวไปถามลูกก่อนว่าเห็นด้วยหรือเปล่า เราก็ ก็ไม่ได้พูดอะไร แต่ในใจตอนนั้นคิดขึ้นมาว่า มันมีต้นไม้มีอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ข้างหน้า ที่ทั้งอาจารย์หวายทั้งพี่อ้อก็หนุนใจว่าให้เอาออก แต่เราอะทำด้วยตัวเองไม่ได้ แต่เราต้องขอ การอธิษฐานขอพระเจ้าเคลื่อน แล้วพระเจ้าก็เคลื่อนจริงๆค่ะ พระเจ้าก็ไปทำการในใจของคุณป้า แล้วอยู่ๆก็มาพูดบอกว่า จะตัด ทุกอย่าง ตอนแรกตอนแรกเลยเอาแค่ต้นข่อยก่อน ต้นข่อยแค่ครึ่งเดียว ให้เหลือแค่ครึ่งเดียว แต่ไปไปมามา ก็มีเพื่อนเออเหมือนเป็นเพื่อนแกมา แล้วบอกว่าก็ตัดให้หมดเลยสิ มันจะได้เห็นร้าน แกก็เลยเปลี่ยนใจตอนนั้นเลยตัดหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมาตัดพรุ่งนี้ เราก็เลยรู้สึกว่าโหพระเจ้า เราไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ แต่พระเจ้าแบบไปเคลื่อนแล้วให้ให้ทำทุกอย่างเอง โดยที่แบบ เราไม่ต้องพูดอะไร แล้วเราก็ขอให้พระเจ้าแบบทำทุกอย่างเลยอ่ะ คือเราแบบไม่ใช้ความคิดไม่ใช้เนื้อหนังของตัวเองเลย แล้วแล้วก็เราก็เชื่อว่าพระเจ้าค่อยๆที่จะ ทำการเพื่อที่จะเปิดประตูให้เรามากยิ่งขึ้น แล้วเมื่อวานค่ะอยู่ๆก็เดินจริงๆอ่ะเดินตรงต้นไม้เนี่ยเดินทุกวันเดินหลายรอบมากก็ ปรากฏว่าก็ไปมองเห็นเชือกอยู่ เหมือนประมาณมัดหนึ่งอ่ะเป็นเป็นกลมเป็นกลมๆอย่างเงี้ยแล้วก็มองแล้วมองอีกว่ามันคือเชือกอะไร คือแบบ แล้วก็ถามคุณป้าคะอันนี้มันเชือกอะไรคะ ปรากฏมันเป็นสายสิญจน์ แล้วเราก็แบบเอ้าคือเราเดินทุกวันน่ะแล้วทำไมเราถึงไม่เคยสังเกตเห็นน่ะแต่เมื่อวานเพิ่งจะเห็นแล้วแกก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวคือมันต้องออกออกทั้งหมดแล้วเราก็เลยรู้สึกขอบคุณพระเจ้าว่าอ๋อพระเจ้าค่อยๆเปิดมาทีละเรื่องทีละทีละนิดทีละนิดไอ้สิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะ แล้วซึ่งเราเราเดินทุกวันทำไมเรามองไม่เห็นทำไมเราถึงไม่ได้สังเกตไอ้ตัวนี้แต่เราไปมองเห็นไอ้สิ่งใหญ่ๆอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเปิด เหมือนเปิดทุกอย่างมากยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ